สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้นหนึ่งนะครับอยู่ที่บริเวณ โซนจัดงานนะครับแล้วก็มีงาน Shop smalie นะครับ ก็จะเป็นแบบตลาดขายของขายสินค้าขายของกินต่างๆเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็คือเป็นครั้งที่สองแล้วนะที่มาแล้วก็มีงาน Shop smalie อยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับอันนี้ก็จะมีน้ำผักผลไม้น้ำอะไรเงี้ยนะครับนี่ด้านนี้ก็จะมีเป็นแบบ เนี่ยข้าวเหนียวมะม่วงนะทุกคน มีข้าวเหนียวมะม่วงชุดเล็กหกสิบชุดกลางร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบแบบนี้นะครับด้านนี้ก็มีนี่ด้านนี้ก็จะมีเป็น ของอาหารเหนือ น่ากินมากอาหารเหนือก็ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็น อ๋อนี่ขนมไทยอ่ะเดี๋ยวเรา ซื้อ ขนมไทยไปกินกันดีกว่านะ เนี่ยมีแบบหลายอย่างเลยนะมี เอ่อ เนี่ย ขนมเปียกปูนเอาอะไรดีนะเอา เอาอันนี้กัน นี่นะครับกล่องหนึ่ง แล้วก็ อันนี้กล่องหนึ่ง อย่างละกล่องครับ นี่ได้มาเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นขนมไทยนะครับของร้านนี้นะฮะ กล่องละห้าสิบบาทงานก็จะมีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นร้านน้ำนะครับเนี่ยมีร้านแบบเบเกอรี่ต่างๆน่ากินมาก โอ้ บริเวณเนี่ยครับบริเวณลานชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งนะครับเนี่ยอยู่ด้านนี้นะครับก็จะมี เอ่อร้านค้าต่างๆเยอะแยะมากมายอันนี้ก็จะเป็น ครัวซองนี่ อันนี้ก็จะเป็นร้านน้ำนะน่ากินมากเลย มีเป็นแบบ ของ เบเกอรี่ต่างๆนะครับ ร้านน้ำ เดี๋ยวพาเดินดู พาเดินดูบรรยากาศของบริเวณงานนะอันนี้เป็นข้าวเกรียบปลานะทุกคน อืม ข้าวเกรียบปลาข้าวเกรียบกุ้งนะครับกล้วยเบรกแตกก็มี โอ้ นู่นยาวไปถึงนู่นเลยเดี๋ยวเราพาดูฝั่งด้านนี้ก่อน ดูฝั่งด้าน ด้าน จุดแรกก่อน จุดนี้เขาก็มีของกินเยอะมากเลย อันนี้ก็จะเป็นอืมมะม่วง อืม มี มะม่วง โอ้ อันนี้ก็น่ากินน้ำมันม่วง เดี๋ยวเรา มันม่วงชาเขียวเผือกอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวผัดเส้นจันทร์ มียำปลาดุกฟูชุดละแปดสิบนะครับแดงแหนมเนืองเนี่ยชุดละสองร้อยเราซื้อแหนมเนืองไปกินอีกดีไหม ซื้อซื้อแหนมเนืองไปกินบ่อยมากเลย อ่าเนี่ย ของกินนะครับก็จะเป็น งาน Shop smalie เนี่ยเป็นงานของ ขายอาหารนะครับ กุ้ยช่ายราชวัตรนะครับ นี่มีแบบเยอะมาก ตอนนี้คนก็เริ่มทยอยทยอย ออกมาช้อปปิ้งสินค้ากันอันนี้ลุยสวนกล่องละหกสิบบาท นี่ ปังนมโคตรสดนะครับนี่อยู่ตรงบริเวณชั้นหนึ่งนะครับ เขาจะ มีแบบ ร้านค้าอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเราพาเดินดูฝั่งด้านนี้อีกร้านนี้ ด้านหลังก็มีร้านนะอันนี้ก็จะเป็น ขนมเปี๊ยะนะครับ ขนมเปี๊ยะอันนี้ก็จะเป็นผลไม้เนี่ยผลไม้กีวีทองกล่องละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ โอ้ยน่ากินมาก เดี๋ยวไปเดินดู นะดูดูในงาน ในงานเขาก็จะมีอันนี้เป็นโคตรเกี๊ยวนะครับโคตรเกี๊ยว โอ้ยน่ากินมาก นะ ไปเดินพาไปโชว์เดินชมอันนี้เป็นจะมีลูกชิ้นปลาเยาวราชนะครับ เอ ลูกชิ้นปลาเยาวราช อันนี้ก็ขนมจีนน้ำยาปูบายแตะนะครับใกล้แตะเนี่ย <laughs> บายบายแตะนะครับ บายแตะนะครับเขาก็จะมีเป็นแบบเอ่อ หลากหลายเลย อันนี้ก็จะมีเป็นน้ำส้มนะครับ มีเป็น โอ้นี่เอ่อเป็นขนมนมเนยอันนี้ก็จะมี นี่นี่ขนมขนมข้าวต้มมัดนะครับข้าวต้มมัด สอดไส้ชิ้นละสิบบาทก็มี แหนมหมูใบตองสดโอ้อันนี้น่ากินมากแหนมหมูใบตองสด อืม เห็นไหมเขาทำเป็นชุดไว้นะสามารถที่จะ มา ซื้อเป็นชุดกลับบ้านได้นะครับอันนี้คือจะเป็น ฝั่งนี้นะ ให้ดูฝั่งด้านนี้ อ๋ออันนี้เป็น เปี๊ยะเปี๊ยะ ขนมเปี๊ยะนะครับ นี่ตอนนี้ก็จะหมดฝั่งแรกนะครับอันนี้คือฝั่งฝั่งด้านหนึ่งนะ อ่ามีอีกฝั่งหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็น Shop smalie ฝั่งที่สองนะครับเดี๋ยวเราจะพามาเดินดูว่าแบบแต่ละฝั่งเขามีอะไรขายกันบ้างนะเนี่ยด้านนี้ก็มี อันนี้ก็เป็น โอ้โหเขา เขาเกลียบปากหม้อนะ อืมขนม อันนี้ก็ของทอดนะเผือกทอดเต้าหู้ทอดอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ อุ้ยแกงส้ม แกงส้ม ด้านนี้ก็มี ยำปลาดุกฟูมีสลายพวงองุ่นนะน่ากินมากเลย กล่องละหนึ่งร้อยบาทนะครับ มันม่วงอะไรแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูกันว่า มีอะไรอีกโอ้ตะโก้ อันนี้เป็น ขนมปังนะครับ มี Shop Smile Shop Smile ฝั่งด้านนี้นะครับ นอกจากนี้ก็เนี่ย ของกินเยอะมาก มีข้าวนะครับ โอ้โห ดูมีมีปูมี กุ้งอะไรแบบนี้ครับ อันนี้น้ำ ผลไม้ต่างๆ น้ำ ผลไม้สดน้ำปั่นอะไรแบบนี้นะครับ ขนม อันนี้ครับมะม่วงเบาแช่อิ่มมาเยอะมากเลยตอนนี้เราเห็นนะ อืม มีทั้งแบบแช่อิ่มมีทั้งแบบสดนะครับ มีเนี่ยมีน้ำปลาหวาน อันนี้ก็ ขนมส่วนมากจะเป็นขนม อาหาร เนี่ยประมาณนี้ อันนี้คือ โซนที่สองนะเนี่ยโซนนี้ก็จะมีผลไม้เนี่ยโซนนี้ก็มีผลไม้เนี่ยเขามีผลไม้มีเอ่อ ของ อันนี้ข้าวหมูทอดนะครับขีดละหกสิบบาท อุ้ย <laughs> มีหม้อแกง เนี่ยหม้อแกง มีหม้อแกงมีข้าวหลามช็อตนะครับ หม้อแกงมีหม้อแกงมีข้าวหลามช็อต อันนี้ก็เป็นขนม อ๋อ ดูอันนี้ทำสดๆเลยนะ เนี่ยให้ดูเขาทำกันสดๆเลย ฝั่งด้านนู้นก็มี เดี๋ยวเราลองไปด้านนี้ ด้านนี้มีอะไรอีก อืมคนก็ ทยอยมา ซื้อของกินกันกลับบ้านนะทุกคน อืม ลูกชิ้นปลานะครับ เฮ้ยขนมเบื้อง ขนมเบื้องก็น่ากินนะขนมเบื้องแบบ ขนมเบื้องโบราณนะ ขนมเบื้องโบราณ อืม อันนี้แบบปลาหมึกต้มหวาน มีอะไรอีก ฝั่งด้านนั้นก็จะเป็นไดฟุกุนะครับ อ๋อมี ไดฟุกุมี ส้มโอส้มโอขาน้ำผึ้งแพ็คละหนึ่งร้อยบาท ส้มโอก็น่ากิน โอ้อันนี้ก็น่ากิน มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลย <laughs> ดูดิ อันนี้คือเป็นงานแบบ ขายของกินนะครับ Shop Smile นะครับก็จะมีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ นี่ด้านนี้ก็จะมีร้านน้ำ เยอะมากช่วงนี้คือเอ่อเทศกาลอาหารนี่จัดกันทุกห้างเลยนะทุกคนเนี่ยมีแบบเยอะแยะมากมายถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะมาที่เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้นหนึ่งนะครับมา เดินช้อปปิ้งกันบริเวณด้านนี้ได้เลยเนี่ยอยู่ ใกล้ๆกับเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับ On the Table นะครับหรือว่าถ้าใครสนใจก็มาด้านนี้ได้นะครับมี On the Table อยู่ตรงโซนที่เป็นการจัดงานเนี่ยครับ อยู่ใกล้ๆกับ เอ่ออยู่ใกล้ๆกับห้างเนี่ย อ่ะอยู่อยู่อยู่ตรงบริเวณของ Uniqlo นะครับเนี่ย Uniqlo แล้วก็จะมีจัดงานเอ่อขายอาหารต่างๆเนี่ยบริเวณด้านนี้เยอะแยะมากมายนะครับ ร้านเยอะด้วยนะ ไปถึงนู่นเลยยาวไปถึงนู่น อยู่ติดกับบันไดทางบันไดเลื่อนขึ้นไปด้านบนนะครับ อันนี้ได้มาหนึ่งอย่างครับก็เป็นขนมไทยเดี๋ยวเรา จะไป ซื้ออาหารคาวกันบ้าง แล้วก็ถ้าใคร สนใจก็อย่าลืมมาช้อปปิ้งกันนะครับ มาช้อปปิ้งช่วยพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในบริเวณงานนะครับให้พ่อค้าแม่ค้ามีรายได้แล้วครับกระจายรายได้สู่ เศรษฐกิจไทยนะครับ นี่ก็น่าจะประมาณนี้นะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ